สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพูดถึง Bitcoin นะครับแล้วก็พูดถึง Fitch Rating นะครับที่ล่าสุดได้ลดลำดับความน่าเชื่อถือของสหรัฐลงไปนะครับจาก Triple A กลายเป็น Double A Plus นะครับเพื่อนๆซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้เกิดขึ้นและราคาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพื่อนๆนะรวมถึงในเรื่องของชาร์ต Bitcoin นะครับที่ตอนนี้ก็โอเค ดูทรงไม่ค่อยจะสวยเนาะหลุด Bear Pennant แล้วก็ทำ Bearish Pattern มาแล้วนะฮะซึ่งน่ากลัวไหม Bitcoin จะจบแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วก็อย่างเช่นเคยนะ ก่อนที่ไปดูกันฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ทาง Fitch Rating กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ล่าสุดได้ปรับลดลำดับความน่าเชื่อถือนะครับของตราสารหนี้ระยะยาวของทางสหรัฐนะครับเพื่อนๆนะจาก Triple A นะครับกลายเป็น Double A พัดนั่นเองในณขณะนี้นะครับซึ่งก็เลยได้ส่งผลให้ตอนนี้ก็หุ้นทั้งสหรัฐนะครับเอเชียก็แดงกันทั้งกระดานนะครับล่าสุดดาวโจนส์ก็ลงมากว่า สามร้อยสี่สิบแปด จุดในณขณะนี้นะครับหุ้น Tesla Nvidia เอ เอ็ม ดี ที่พัมขึ้นมาแรงๆในช่วงก่อนหน้านี้ หรือว่าดาวโจนส์ที่พัมขึ้นมาเป็นสิบ สิบวันติดต่อกันเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มที่จะปรับตัวลงมาอยู่บ้างบางส่วนแล้วนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะย่อเพื่อไปต่อหรือว่าจะย่อแล้วลงเลยนะครับเพื่อนๆนะต้องรอดูกันต่อไปนะครับซึ่งการปรับลดลำดับความน่าเชื่อถือในครั้งนี้ของทาง Fitch Rating นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สิบ ปีนะครับซึ่งในตอนปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยทาง เอส แอนด์ พี เขาได้ปรับนะครับจาก Triple A กลายมาเป็น Double A Plus เหมือนกันนะเพื่อนๆตอนปี สองพันสิบเอ็ด นะครับซึ่งถ้าเราดูในขณะนั้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มันเกิดอะไรขึ้นครับเพื่อนๆถ้าเราดูข่าวนะจะสังเกตว่าในวันที่ หก ปี สองพันสิบเอ็ด คือเดือนนี้เหมือนกันนะเพื่อนๆนะวันที่ หก ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับซึ่งหลังจากที่มีการปรับลดความน่าเชื่อถือลงไปเนี่ยหลังจากนั้นเลยนะหลังจากที่มีข่าวนะครับก็ใช้ระยะเวลาประมาณสักเอ่อหนึ่งร้อยวันเนี่ยเพื่อนๆนะกว่าที่จะกลับขึ้นมาได้นะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าจะลงอะไรแต่อย่างใดนะคือมันลงแรงตอนช่วงที่ปรับลดลงไปแล้วนั่นแหละจะสังเกตว่ามีแท่งแดงลงมาเลยอันนี้คือชาร์ต week นะลงมาแบบ สามสี่ week เลยหรือว่าเดือนหนึ่งที่ลงมานะครับและพอมีข่าวออกมาปุ๊บหลังจากนั้นก็ค่อยๆออกข้างออกข้าง sideway แล้วค่อยๆขึ้นไปนั่นเองนะครับถามว่าเฮ้ยแล้วหุ้นสหรัฐจะลงไป เลยหรือเปล่านะครับหรือว่าจะออกข้าง sideway แล้วค่อยขึ้นไปเหมือนอย่างตอนปี สองพันสิบเอ็ด อันนี้คงจะพูดยากนะเพื่อนๆนะแต่ผมคิดว่ายังไงสหรัฐเขาคงที่จะพยุงเอาไว้หรือว่าอัดฉีดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือว่าทำยังไงก็ได้ให้หุ้นของเขามันขึ้นหรือว่าให้ดาวโจนส์ของเขามันไปต่อได้นั่นแหละนะครับซึ่งพอเราซูมเอาออกมาจะสังเกตว่าตั้งแต่มีการปรับลดลำดับหรือว่าตั้งแต่มีข่าวร้ายมากๆเนี่ยราคาก็ปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่า ทางของ bull run หรือว่าตลาดกระทิงหรือว่าการที่มันจะราคาขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไม่ใช่โรยด้วยกลีบกุหลาบอยู่แล้วเพื่อนๆยังไงมันจะต้องมีความทำให้เราเครียดมีข่าวร้ายอะไรมาต่างๆนานาเสมอๆอยู่แล้วนะครับกับการถ้ามีข่าวดีมากๆอาจจะต้องพิจารณาในการขายก็เป็นไปได้นะเพื่อนๆนะแต่อย่างที่บอกนะฮะว่าหลังจากที่มีเรื่องร้ายในตอนปี สองพันสิบเอ็ด ราคาก็ขึ้นมาเรื่อยๆหลังจากที่มีการปรับลดของ เอส แอนด์ พี ก็ขึ้นมาเรื่อยๆรอบนี้เป็นการปรับลดของทาง Fitch รอบนี้จะขึ้นมาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปว่ากันรอดูกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับประมาณนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทางราคา บิตคอยน์กันบ้างนะครับในขณะนี้ก็อยู่ที่ สองหมื่นเก้า พันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก เนาะก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ลงมาค่อนข้างใช้ได้เพื่อนๆลบไป สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะลงมาแรงเหมือนกันนะก็แดงกันทั้งกระดานในขณะนี้นะครับนะก็เซ็งอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าหุ้นสหรัฐขึ้นเราก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับหุ้นสหรัฐขึ้น เอส แอนด์ พี ขึ้นดาวโจนส์ขึ้น Bitcoin ไม่ค่อยไปไหนนะครับเพื่อนๆนะลงซะมากกว่านะฮะ แต่พอหุ้นสหรัฐลง Bitcoin ก็ดันจะลงกับเขาด้วยนะเพื่อนๆนะเรียกได้ว่าขึ้นไม่ขึ้นแต่จะลงยันอยากจะลงนะเพื่อนๆซึ่งส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ราคา Bitcoin ลงมาค่อนข้างแรงนะครับก็มาจากทางข่าวของทาง Semafor นะครับเพื่อนๆนะได้รายงานนะฮะว่าทาง ดี โอ เจ สหรัฐนะครับหรือว่ากระทรวงยุติธรรมสหรัฐพิจารณาในการยื่นฟ้อง Binance นะฮะข้อหาฉ้อโกงเพื่อนๆนะทาง ดี โอ เจ นะฮะก็ถือว่าไม่รู้ว่าข้อหาฉ้อโกง detail เนี่ยเป็นยังไงนะเพื่อนๆแต่เขาแค่บอกว่า fraud นะฮะรวมถึงนะครับทางอัยการกลางนะครับได้ออกมาแสดงความกังวลนะครับถ้าทางกระทรวงยุติธรรมสหรัฐยื่นฟ้องจริงๆเนี่ย Binance อาจจะเจอกรณีคล้ายๆกับ เอฟ ที เอ็กซ์ หรือว่า Bank Run หรือว่า Exchange พังไปเลย หรือว่าจะทำให้ลูกค้าต่างๆที่เป็น global ทั่วโลกเนี่ยมีปัญหาเหมือน เอฟ ที เอ็กซ์ นั่นเองนะครับทางอัยการเขาก็เลยกังวลว่าจะยื่นฟ้องหรือไม่นะเพื่อนๆนะอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นแบบ เอฟ ที เอ็กซ์ หรือไม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เห็นเหตุการณ์แบบนี้มาหลายๆรอบอยู่แล้วเพื่อนๆนะล่าสุด ซี ซี ก็ได้ออกมาบอกว่าสี่นะครับหรือว่าเป็นข่าวฟัดออกมานั่นเองนะครับนะหลายคนก็คงจะได้ยินว่า Binance จะล้มนะครับหรือว่า Exchange Binance จะ Bank Run แบบ เอฟ ที เอ็กซ์ อะไรแบบนี้นะฮะซึ่งถ้าเราดูตอนนี้ Reserve ที่เป็น Bitcoin กับ Ethereum นะฮะที่อยู่ใน Binance เนี่ยโดยเฉพาะ Bitcoin นะก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเราดูสีม่วงๆตรงนี้นะคือ Exchange Reserve นะครับสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าคนเนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจกับทาง Binance สูงขึ้นนะครับไม่ได้ว่าจะมีการถอน Bitcoin ออกจาก Binance จนหายอะไรไปแต่อย่างใดนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของคุณ Michael Saylor กันบ้างนะครับล่าสุดซื้อ Bitcoin ไปกว่า สี่ร้อยหกสิบเจ็ด Bitcoin นะฮะหรือว่าประมาณสัก สิบสี่ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับเพื่อนๆซึ่งพอซื้อปุ๊บก็อย่างที่เห็นนะฮะราคาก็แดงลงมาตามสูตรของพี่ใหญ่ Michael Saylor นะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่แกซื้อ ก็มักที่จะแดงหลังจากนั้นนะเพื่อนๆนะแล้วก็เตรียมที่จะซื้อกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่าประมาณสักอีก สองหมื่นห้าพัน บิตคอยน์นะฮะตอนนี้เขากำลังเตรียมการอยู่นะฮะที่จะทำการขายหุ้น MicroStrategy เพื่อที่จะเอามาซื้อบิตคอยน์นั่นแหละนะครับเรียกได้ว่า all in ตัวจริงนะเพื่อนๆซื้อไปกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บิตคอยน์แล้วยังจะเอาอีก สองหมื่นห้าพัน นะครับซึ่งถ้าเขาซื้อได้จริงๆเนี่ยจะทำให้ Michael Saylor ถือ Bitcoin กว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน Bitcoin เพื่อนๆโอ้โหก็ถือว่าเต็มตัวนะซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะฮะต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทางชาร์ต Bitcoin กันบ้างนะครับเพื่อนๆในขณะนี้นะฮะถือว่า เราทำ bear flag มาในช่วงก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็ราคาเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะฮะ ร่วงลงมาตุ้มลงมาเนาะและตอนนี้ก็ค่อนข้างกังวลนะค่อนข้างกังวลนะว่าเฮ้ยมันจะลงไปเลยหรือเปล่านะครับคงจะตอบไม่ได้นะเพื่อนๆนะซึ่งถ้าเราดู bear flag ในขณะนี้ถ้าเราดูวัดเป้าเนี่ยก็อาจที่จะอยู่ราวๆสัก สองหมื่นเจ็ดพัน ประมาณนั้นเลยนะฮะไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าต้องรอดูนะฮะแต่ก็มีโอกาสเหมือนกันที่มันจะกลับขึ้นมาถ้าราคา Bitcoin เนี่ยมันสามารถที่จะมายืนอยู่เหนือประมาณสัก สองหมื่น เก้าพันสองร้อย หรือว่า สองหมื่นเก้าพันสามร้อย ได้นะครับ หรือว่ากลับเข้ามาในกรอบ bear flag ตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอเปิด bear flag ให้ดูก่อนก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับคือโอเคมันหลุดอยู่ถูกต้องไหมตรงนี้มันหลุดอยู่นะครับซึ่งมันอาจที่จะหลุดหลอกก็ได้เพื่อนๆอ่ะมันอาจที่จะหลุดหลอกก็ได้ไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นการหลอกก็ได้ หรือตรงนี้อาจจะเป็นการหลอกก็ได้ถ้ามันกลับขึ้นมานะครับแต่ถ้ามันไม่กลับขึ้นมาแล้วมันลงไปต่ออันนี้ก็ต้องระมัดระวังอาจจะลงไปถึงประมาณสักอย่างที่บอก สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ราวๆนั้นนะเพื่อนๆนะต้องรอดูกันต่อไปนะครับซึ่งถ้าเราดูก่อนหน้านี้ก่อนที่มันจะขึ้นเนี่ยมันก็ทำ bearish pattern เหมือนกันนะครับหรือว่าทำสามเหลี่ยม bear เหมือนกันนะเพื่อนๆนะเป็น bear pennant นะฮะก่อนหน้านี้เนาะและมันหลุดถูกต้องไหมมันหลุดตุ่มลงมานะฮะหลุดปึ้ง หลายคนก็นึกว่าน่าจะจบแล้วถูกต้องไหมเพราะว่ามันเป็น pattern ที่แบบอ่ะมันหลุดแล้วนั่นแหละนะครับถ้าเราดูเนาะแต่มันหลุดก็จริงแต่ถ้ามันดันทะลึ่งกลับขึ้นมายืนอยู่เหนือได้เนี่ยโอเคอันนั้นน่ะ ก็น่าลุ้นเพื่อนๆนะก็น่าลุ้นว่ามันจะกลับมานะครับซึ่งครั้งนี้มันหลุดลงไปแล้วก็จริงนะฮะ แต่ถ้ามันกลับมาได้อันนี้ก็อาจจะต้อง เอ่อไปเปิดไวน์ฉลองนะเพื่อนๆโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับวันนี้มาช้านิดนึงต้องขออภัยกันด้วยนะครับเพื่อนๆนะยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ